นู่นตาตาจะให้น้าแตเปลี่ยน
ตายไปเลย
เปลี่ยนใบ
ตัดงาให้ตา
แกจะถ่ายคลิป ตัดหญ้าถ่ายคลิป
ระวังมันเทือนสยางนี่หัน
นี่
เออ
โอ้
คือก็ทักไม่เหลือแล้ว
ไปซื้อ
เหลือครับ
<laughs> ลูกไส้ยานถึกไส้ยาง
โอ้สปริงเกอร์หน่อยไหมสปริงเกอร์เล็กๆอ่ะ
สายพีอี อ๋อ
เออ
เออ
ตัดเฉพาะตรงทางกับพ่อเพราะว่าตอนนั้น
ตาอยากได้คลิป
อืม ใช่
นู่นค่ะ นี่นะแต่ก็ให้อาหารไก่ ไก่ไล่บักหวาย <laughs> นู่นตาแกจะไปถ่าย แกจะตัดหญ้าถ่ายคลิปนะ ไม่ใช่ว่าใช้แรงงานของตานะ เราอยากได้คลิป แกตัดตัดหญ้า ตัดหญ้าทางเข้านี่แหละ ทางเข้าเถียงนานี่แหละ เพื่อที่จะได้คลิป เล็กๆน้อยๆ ดูดูดู กำลังเพ่งเล็งเติมน้ำมัน <laughs> เอาสิเป็นบ่บานนี่ เดี๋ยวนะแต่จะเปลี่ยนใบให้
เนี่ยเปลี่ยนใบให้
แล้วก็เปลี่ยนเสียงให้ด้วย
เขาจะเปลี่ยนใบตัดหญ้าให้ เพราะว่า มันเพิ่งซื้อใบมาใหม่
อ๋อ
น้าแต่ซื้อมาจะไปตัดไอ้หญ้าเนเปีย
ใบ อ๋อ ใบนี้น่ะเหรอ
อืมให้ได้ซื้อมาเมื่อวันก่อน มันยังไม่รุ่นเลยนะ
มันยังไม่รู้เลยเหรอ
มันยังไม่รุ่นเลย
<laughs> ไม่เป็นไร เดี๋ยวพ่อจะทำให้มันรูดเอง
มันไม่รู้เอง
<laughs> ใส่เป็นบ่บานนี่ฮะ โอ้ เดี๋ยวนะแต่จะเปลี่ยนให้ค่ะ บุย อันบ่ได้คิดว่าเล็กอันนั้นมันสิหักเลยบ่
โอ้มันจะไปหักได้ไงนี่
ถุงมือนะ เอฟ ซี จากญี่ปุ่นได้ซื้อให้
โอ้
ซื้อให้เป็นโหลเลย
เหรอ
กับยาจะกินนั่นแหละ
เออ ดีอยู่เด้ ดีมากๆเลย ข่อยก็ลื่น เขาว่าให้กินไอ้ซองหนึ่งกินได้สามครั้งห้วยไอแห้งเขาแห้งเขากินมึงเทื่อละซองโหลดตัว
กินจนอิ่ม
ว้ายมันจังเศร้าไอ
ดันเข้าไป เอ้า ดันเข้าไป ดันเข้าไป
อ่า
โอ้มันดันใหม่ที่จริงมันใหม่
บื้
รอพลังเรา
อ
เดี๋ยวเกี่ยวข้าวก็จะนั่นนะ ปล่อยแล้วปล่อยลงนาแล้ว
นี่เดี๋ยวตาวันนี้ตาจะ
ยายไปไหนแล้วยาย
เดี๋ยววันนี้ตาจะตัดหญ้าโชว์ ตาจะเป็น เขาเรียกอะไรมือสังหาร นักฆ่า
ไม่ใช่
ตาจะเป็นนักฆ่าแล้ววันนี้ อ๋อในการในการ
ยายค่อย
ได้ละตากล้องเจ้า
ยายค่อยไปไหนแล้วตาตองจะต้องให้ตากับยายค่ะ น้าต่ายก็เป็นคนถ่ายตากับยายน้าต่ายจะได้ฝรั่งฝรั่ง
เอ อใช่ พูนเพิ่นเอิ้นให้ยายเพิ่นถ่ายให้ อืม
อืม
ยายเพิ่นก็เซย เปิดเครื่องแล้วบ่
เปลี่ยนแล้ว
โอ้ยเจ้าบ่มีไฟแล้วนี่ <laughs> โอ้ยพ่อพ่อสิตัดอีดีนี่ โอ้ยบ่แม่นน้ำมันน้ำมันท่วมหัวเทียนน่ะบ่โดนปานนี้
โอ้ยน้องบาสิตาก็คือไม่ติด
<laughs>
เพิ่มเตะไงไปไป
พูนถือเข้าไปหาน้าแตอีกแล้วเฮ้ย มันบ่ติดแต่ ไม่ติดพ่อทำยังไงไม่ติด
ยายถ่ายให้หน่อยยายน้าต่ายงอน
อืมน้าแต่ นั่นโอ้ยตาบ่มีไฟเอง
เอาไปเลย
นั่งข้าง
ไปทางนี้นะระวังทางแขน
ดึงดึงไง ติด
ตรงนี้ตลอด อ๋ออ๋อ อ๋อ ทางกลาง
โอ้
มันต้องอย่างนี้ตลอด
นั่นเกิดปัญหาตลอด
เห็นบ่น้ำมันมันเหจะที่รถน่ะเห็นบ่น้ำน้ำมันมันเหเห็นบ่
โอเค
จะต้องให้มันตรงๆนะ
เออดึงไหม
ดึงเขาแล้วนะแต่
มันคือหญ้าตั้งแต่พูดหนึ่งตัดหญ้าอยู่นี่
<laughs>
ไว้ไม่ค่อย
<laughs> ดู ขาดเรียบร้อยนะทุกคน เนี่ยขาดเรียบร้อยแล้ว อ้าว บ่เขาไก่เด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> น้าแต่เป็นห่วง
คือรถเว้ย
น้าแต่เป็นห่วง <laughs> ไม่ได้ยินหรอก ขอยสู้มากับพ่อเด้อขอยบ่เข้าใกล้ พูด แต่เบิ่งท่อท่อไอ้ ท่อ พี อี แบบเล็กๆแบบเอ่อ มัน มันจะหมดไหม พ่อแบตหมดแล้วนะของเจ้าอ่ะ พ่อ จะมาเดิน พ่อ เข้ามาบอกว่าแบตหมดแล้ว พ่อ อย่าบอกว่าแบตตาหมดแล้ว ค่ะและเดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเนี่ยแบตตามันหมดแล้วเรียบร้อย เพราะว่าแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ เอง แล้วเดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย